อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมช่อง The Yoi Official ทุกท่านด้วยนะครับผมแม่ใครเป็นแฟนเกม MMORPG เนี่ยช่วงนี้ก็จะคึกครื้นหน่อยๆนะถึงแม้ว่าเกมนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในระดับที่ดีมากนะแต่ใครที่กำลังมองหาเกมเก็บเลเวลนะครับวันนี้ผมเอาเกม MMORPG นะครับเล่นฟรีนะครับได้ทั้งบน PC แล้วก็มือถือมาแนะนำให้ได้รู้จักกันกับเกมที่มีชื่อว่า MIR4 นะครับผม ก็ สำหรับคนที่อยากรู้ว่าภาค 1 ถึงภาค 3 มันคือเกมอะไรนะครับ <laughs> จริงๆไอซีรีส์เกม MIR เนี่ยมันเป็นเกมที่อายุนานมากอายุแบบเก่าอ่ะเก่าจริงเก่าจริงครับโอ้โหแล้วเนี่ยดูครับความนิยมนะคนเล่นต้องรอคิวด้วย อ่ะเดี๋ยวแป๊บนะมีเซิร์ฟเวอร์อื่นไหมเอเชีย นะครับโอ้เอเชียมี 11 12 12เอา 12 แล้วกันมานะครับอ่ะต่อเท้าความจากเมื่อกี้ครับ MIR เนี่ยมันเป็นซีรีส์เกมที่มีอายุยืนมากนะนานเก่ามากแล้วครับก็ภาค 4 เนี่ยเพิ่งมาลง ให้กับ PC แล้วก็มือถือนะครับผม สามารถเล่นด้วยกันได้นะ login ด้วย ID ที่ ID เดียวกันแล้วก็เล่นเล่นแบบสมมติว่าคุณเล่นบน PC เสร็จแล้วใช่ป่ะอยากจะไปนอนเล่นบนมือถือก็ login ID เดียวกันแล้วก็ทำได้นะครับผมอาชีพมีอะไรบ้าง Warrior นะครับดาบใหญ่ Sorcerer ก็น่าจะเป็นจอมเวทนะครับดูจาก skill นะครับ เต่าลิสนะครับอันนี้ก็โอ้โหเต่าลิส อารมณ์แบบนักพรตเต่าวะจอมเวทจะมีดาบอะไรเงี้ยป่ะเออจริงๆผมไม่รู้ว่าไอในหนังจีนเนี่ยนักพรตเต่าเขาเรียกกันแบบไหนนะ Lancer นี่ก็จะเป็นหอกแน่นอนนะครับผม ตัวละครสวยหล่อทุกตัวเลยชอบแต่ผมชอบเต่าลิสมากเลยว่ะ เอาเต่าลิสดีกว่าเออผมแพ้ผู้หญิงชุดแบบนี้มากเลย มาโอ้โหแต่งตัวละคร บอกไว้ก่อนเลยนะว่าเรื่องแต่งตัวละครเนี่ยผมขี้เกียจมากๆผมเป็นคนที่ไม่ชอบแต่งตัวละครเลย เฮ้ยมันดูสวยมากเลยเนี่ย ภาพดูดีอยู่นะ เอาอย่างนี้กันผมยาวแล้วก็ เราจะไม่ยอมเสียเวลากับการแต่งองค์ทรงเครื่องนานๆนะครับ เอเชียต้องผมสีดำ โอ้อันนี้เข้มโอ้อันนี้เข้มเลยเข้มเลย ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ เอออ่ะ เยอะไปเยอะไปเยอะไปผมไม่อยากแต่งเยอะผมเป็นคนที่ไม่ชอบแบบเสียเวลากับการแต่งตัวละครโอเคครับมาเดี๋ยวเริ่มกันเลย หย่อย มาสตาร์ทเกมผมไม่ชัวร์ว่าเกมมีภาษาไทยป่ะนะ เดี๋ยวลองปรับดู setting เมื่อกี้ผมก็ลืมปรับนะ มาสิ เปิดมาได้ cutscene อันนี้ไม่น่าใช่ตัวเราแหละ เอายังไงล่ะแม่นาง ปึ๊บโอ้ลูกธนูยิงเป็นมือด้วย เอ้ย โอ้โห สไตล์หนังจีนมันต้องแบบนี้ทุกเรื่องนะ ไม่มีบทพูดด้วยให้คนดูดูอย่างเดียว เอาละครับ
왜 그래요?
เอาไม่มีซับให้กูด้วย จะรู้แบบอย่านะอ้าว อ้าวกูนึกว่ามาช่วยหักมุมเฉย มีเอ็กโค ไอ้เมื่อกี้คือตัวเราเหรอ มาแล้วเฮ้ยภาพสวยอยู่เนี่ย
가상 패드를 움직여 이동하세요.
มันภาษาเกาหลีอะไม่ใช่จีนนี่ นี่ครับ WASD นะครับผม อ่ะ ไหนมีอะไร
뭐지?
มันคืออะไรน่ะ <laughs> บทพูดโคตรจะคลีเช่เลย
끼어. <laughs>
เอ้ามังกรน้อยน่ารัก
아.
เสียงเด็กมาเลยอะ
홀려.
마물?
นี่มันปีศาจเหรอ ข้อดีของเกมนี้นะเวลามันมีซ้ำภารกิจเนี่ย
너 내가 보여?
เธอเห็นฉันด้วยเหรอ
<laughs>
คือมันแปลง่ายมากอะ
잠깐. 네 가 무슨 생각하는지 다 보이.
ไม่นะ โอ้โห นี่มัน step เกมมือถือเลยอะ
내가 좀 응? 난 잠시 자리를 비켜줄게. 때가 되면 나타날 테니 보고 싶어도 참아.
อ่ะ ไหนไงสิ
이쪽이 아닌가?
อันนี้
네 일 행이 근처에 있어.
ยี่อัน ยี่อัน
오른쪽 트래커를 눌러봐. 바로 대화가 하고 싶 으면
มาครับ
서둘러야.
서 두르자.
อ่ะ <laughs> คือ step เกมมือถือครับแบบนี้นะแต่ว่าโอ้บนพอเล่นบน PC มันดูลื่นแบบ มันลื่นแบบ มือถือทำไม่ได้อ่ะ อ่ะมา
무사히 도착.
암괴가 벌써.
예상했던 이은에게 암굴의 위치를 알려주 었으니 이은부터 찾아보게.
เป็นตัวละครผู้หญิงในชื่อเดอะยอย
이은 녀석
เดี๋ยวนะผมขอ
혼자 는 위험할 텐 데 서둘러 야 겠어.
setting มีไหม setting โอ้โหแม่งระบบเพียบเลยเว้ยอะไรวะเนี่ย เกม language นี่ไง language มีภาษาไทย ผมบอกแล้วนะเกมนี้มีภาษาไทยนะครับผมโอเคเปลี่ยนเป็นภาษาไทยละ ไปตามหาน้องยี่อุ่นยี่อันยี่อุ่นมีคนไทยไหม <laughs> สลับภาษามาคุณเจอเลย quest เส้นทางลับแห่งความมืดกำลังเดินอัตโนมัตินะฮะก็ เป็นเกมสมก็เป็นเกมมือถือครับผม โอ้โห มาละน้องยี่อันกู
나 여기서 죽는 거 야?
ฉันจะต้องตายที่นี่เหรอ
<laughs>
ไม่ น้องไม่ตายหรอกพี่มาช่วยแล้วฮึบ แม่งกระโดดสูงชิบหาย
왜 이렇게 늦었어요?
มา
하마터면 잡아먹힐 뻔했잖아요.
พี่มาแล้วน้อง
내가 처리할 테니 뒤로 빠져 있어.
มาน้องพระเอกมาแล้วพระเอกนางเอกเหรอเพศหญิงแบบนี้ใช้ skill อลังการงานสร้างแต่ damage กันทีเดียว อุ้ยโอ้โห skill แม่งเท่ดีว่ะชอบ เอาเกมมี auto ด้วยนะครับผมแน่นอนอ่ะไม่มีไม่ได้หรอกระบบอย่างเงี้ย ยังไงครับลูกแก้วแสงจันทร์ skill ใหม่
이은아, 다 치지 않아서 다 행이야.
역시 무공의 재능이 뛰어나네요.
มันพูดอะไรวะอ๋อมันซับอยู่ข้างบน <laughs> ผมมัวแต่อ่านข้างล่าง มาครับน้องยีอุนน้องยีอุน
저기를 보세요.
ท่านพี่ดูนั่นสินั่นมันดอกไม้ในถ้ำจริงอย่างที่ท่านอาจารย์บอกไว้เลยพวกเราช่วยกันเก็บน้ำหวานก่อนที่ปีศาจจะมาดีกว่า
암구 라예 요.
그래, 내가
걱정 마세요.
너희 따위에게 시간을 뺏길 순 없다.
โอ้นี่ระบบบอทอัตโนมัตินะครับผม เอาเลยมา เอาชนะค้างคาวรอบดอกไม้อ่ะ level up อลังการงานสร้าง อันนี้เป็นดอกไม้ดอกอะไรวะได้ดอกเบลเลอร์ กลับไปหาอาจารย์สมาธิ ไป อ้าว
도와주세요!
ไอเด็กนี่ก็ภาระแล้วเกินมา skill หน่อยดิ บอลเกงกิไม่ใช่ เห็นบอลดูดๆแบบนี้มันอดใจไม่ไหว สู้มันครับสู้มันน้องสู้มัน เอาเว้ยเอาเว้ย
다 물리친 건가?
เรากำจัดพวกมันหมดหรือยังไม่รู้เหมือนกันนะครับอย่ามาถาม
아니, 이 음산한 기운은 대체 뭐지?
พลังงานประหลาดนี่มันอะไรกัน มันตัวใหญ่แบบนี้ จงพวกสวะถึงคิดว่าจะรอดชีวิตออกไปจากที่นี่ได้ จะสร้างความเสียหายครั้งใหญ่หลวงให้กับภูเขาเร้นลับ
이은아, 암구라 수액을 먼저 사부님께 갖다 드려.
เอาเลยครับ เหมือนจะเก่งโดน skill ไปดีดูเลือดมันลด
조심하세요.
จัดเต็มไป สู้ไปอย่าไปหวั่นอย่าไปหวั่น skill มันเหมือนจะแรงอะแต่ก็ไม่แรงหรอกดูเลือดเราลดดิ ทึก เรียบร้อย ตาม step จะตัดเข้า cutscene ครับตัดไหมตัดไหม เฮ้ยเกือบถูกเกือบตัดอยู่เหมือนกัน มาแล้วครับ เสียงเหมือนเชิดสิงโต
네가 좋아하는 암구라 수액이다.
นี่ของโปรดของเจ้าน้ำหวานดอกไม้ในถ้ำ
먹고 잠이나 자라 이 돌덩어리야.
รับประทานเจ้านี่แล้วก็แตกสลายไปกับเจ้าก้อนหิน cutscene ในเรื่องมันไม่น่าดึงดูดเลยคุณผู้ชม
암구라 술법을
อ่ะ
걱정 마십시오.
ซังแบ็ก ชื่อซังแบ็กนะไอ้ผู้ชายคนเมื่อกี้
오, 암괴를 제압하다니 대단해.
คุณกำจัดอสูรจุฬาได้แล้วเอาไปเลยมาดูการเหินไปหาคุณ
아,
กัน
이참에 너의 경공술 실력 좀 볼까?
อ๋อนี่กูมีวิชาตัววาวแล้วเหรอ ไหน
경공 버튼 보이지?
โอ้โห
일단 도약한 상태에서
โอ้โห
한 번 더 경공 버튼을 누르면 잘하는걸?
โอ้โห
한 번 더 넘어야 하니 이번엔 내 안내 없이 혼자 경공술을 해봐.
4 step ไปยังคุกใต้ปราสาทมิชอน ก็ไม่ใช่จีนเฮ้ย Doctor Strange เฮ้ย Doctor Strange มาเลย โคตรใช่เลยแล้วแม่งภาพตัดแปะมากดูเลย ยังไงครับ แม่งภาพตัดแปะมากอ่ะไม่เนียนเลย
이런, 생각보다 마귀가 강해 술법을 오래 유지할 수가 없네.
พลังปีศาจแข็งแกร่ง กว่าที่คิดไว้ ข้าคงอาคมไว้ได้อีกไม่นานแล้ว
한 시진
2 ชั่วโมงเจ้าต้องหา
내로 꼭 천파를 구해 돌아와야 하네.
ชอนป้าให้พบแล้วนำเธอกลับมา ชอนป้าก็น่าจะเป็นอีผู้หญิงที่โดนแทงตกเหวปะ
조심히 다녀오세요, 대사형.
걱정 말거라.
ข้าจะกลับมาอย่าง ปลอดภัยให้ประตู
무사히 돌아올 테니.
Doctor Strange อะ ดูดิภาพตัดแปะ <laughs> มันไม่ใช่แบบไม่ใช่ประตูมิติเลย มาไปกับพี่ใหญ่ซังแบ็กมา
역시 비천성은 방비가 철 저하고
แม้แต่พื้นที่ทิ้งร้างแห่งนี้ก็มีกับดัก
경공 으로 함정들을 피해서 나를 잘 따라 오게.
โอ้โห <laughs> แม่งบินไปแบบ อ่ะเอาไป ไปเลยไปเลยไปเลย เนี่ยจริงๆกับดักแม่งโดนก็เนี่ยโดนเลือกกันสะกิดแค่นี้
사부님 말 정보에 의하 면 천 파는 특수 감 옥에 감 금되어 있네.
ดูเหมือนว่าชอนปาถูกขังไว้ในห้องพิเศษเขาจะตัดทางกำลังเสริมศัตรูคอยกันทางออกไว้ให้แล้วเจอกันที่นั่นจัดไป
네, 맡겨주 십시오.
시간이
ไปเลยพี่ มันต้องมีพลังอะไรวะถึงทำแบบนี้ได้ผมอยากมีพลังแบบนี้ในชีวิตจริงมากเลย มันไม่ใช่จีนด้วยนะมันเป็นเกาหลีอะก็เดี๋ยวนี้เกาหลีเขาก็เริ่มทำสไตล์กำลังภายในวิทยายุทธ์แบบนี้ออกมาบ้างละ
이 곳에 은 밀히 잠입 할 수 있는 통로가 있다고 했는데
มีเส้นทางลับอยู่ตรงนี้
저긴가? 경공술로 올라가야 겠군.
อยู่ตรงนั้น ทางลับแต่หาเจอง่ายง่าย
양쪽 벽을 이용한
มา
반사 경공을 해보자.
ฮึบ
자, 지금이야!
ฮึบ
벽에 닿은 순간을 놓치지.
โอ้โหกระโดดชิ่งด้วยอึ๊บ
그렇 지! 반사 경공은 시간이 짧으니 집중해야 해.
เดินไต่กำแพงจัดไป อ้าวเสร็จแล้วนี่ อ้าว เสร็จละเข้าไปด้านใน
조작키를 사용해서 옆으로 이 동해봐.
เดินไปตามทางแคบๆ
벽에 찰싹 붙어 서 움직 일 수 있어.
อ๋ออันนี้ให้เราคุมเองบ้างละ ดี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  ฮึบอึ๊บ เจออะไรเจออะไรเจออะไร ขาตัดเขา cutscene แบบนี้ต้องเจออะไรพีคๆ โอ้โห
뭐야,
แกมาจากไหนน่ะอยากตายอย่างนั้นเหรอ
어디 서 떨 어 진 죽고 싶나.
มา
멍청한 놈, 제 발로 감 옥에 들어오 다니.
ช่างโง่เขลาเจ้าเดินเข้าคุกไปเองเตรียมตัวตายซะ จัดมา
그 감옥 안에 떨어지다니.
ใครกันแน่ที่โง่เขลา ตาย เรียบร้อย ออกจากคุกนะฮะ ประตูคุกต้องตีเลย <laughs> ดีไม่ดีเลือดประตูแม่งเยอะกว่าเลือดมอนอีก
잡아라!
นักโทษกำลังหนีออกไป
비천성 감옥에 무 명귀들 이 왜 이리 많지?
โอ้โหเต็มเลยเว้ย ทำไมปีศาจกระทิงอยู่ในคุกปราสาทมีชอนเยอะขนาดนี้ จัดไปครับพร้อมบวก โอ้โหเสียงเกมมันได้ใจจริงว่ะผมชอบเสียงเกมมากมัน กระหึ่มมากนี่ผมใส่หูฟังนะเนี่ย สุดตรีนหนีออกจากคุก
시간이 지 체되었어. 어서 가자.
level up แล้วโอ้โหเลเวลกว่าจะขึ้นนี่ก็นานอยู่เนี่ย เชื่อคุณผู้ชม interface แม่งเหมือน Marvel Future Revolution เลย พวกระบบอะไรเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยเนี่ยเกือบหมดเลย นะครับช่วยชอนปา มาเดี๋ยวผมทำในเรื่องหลักอันนี้เสร็จก็น่าจะจบคลิปได้แล้วไหนๆก็เอาแล้วเอาให้เสร็จไหนชอนปาคนไหนคนนี้เหรอ คนที่โดนแทงปะ
천파공주님,
ใช่ปะ
괜찮으십니까?
องค์หญิงชอนปาทำไม่เป็นไรใช่ไหมผมมันกล้าขังท่านไว้ในนี้แบบนี้ได้ยังไง
구하러 와주셨군요.
전 괜 찮습니다.
ขอโทษที่ทำให้เจ้าต้องลำบาก ไม่ต้องมากพิธีตอนนี้มา ชอนปาลูกหนีมา โอ้โห หน้าเตียวหุยมากๆต้องโชว์หน่อยโชว์หน่อย จอห์นวีมุน
감히 이천성 지하 감옥에 침입할 생각을 하다니
แม่งเกาหลีหมดเลยชื่อ จัดไป
알아서 나갈 생각을 마라.
โอ้เลือด 15,000 เอาหน่อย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 เอาอีกเอาอีก
곧 대사함이 오실 테니
กองหนุนกำลังมาอีกไม่นานพี่ใหญ่ก็จะมาแล้ว
그때 까진 버 텨야 해.
คุมพื้นที่เอาไว้ได้ โอ้มันเริ่มตีแรงอยู่เนี่ย มันน่าจะให้เรายื้อเวลาวะ เลือดมันลดน้อยมากคุณผู้ชมนี่ไงว่าละยื้อเวลารอ cutscene
가사로운
ช่างน่าสมเพชเอาได้อย่างนี้ ว้าวโอ้โหแม่งโคตรเท่เลย
이곳은 내가 맡을 테니
เท่จัดอ่ะ ข้าจัดการตรงนี้เองรีบพาชอนปาหนีไปซะ
1800 떠나.
ไป เสียงตีอะไรวะเนี่ย
놈들을 잡아라!
จัดการพวกมันซะ เขาเลิกตีแล้วยังตีอยู่อีก โหลดเฉย เอาออกมาแล้วเหรอ นี่มึงทำสคริปต์กันแบบนี้เลยเหรอวะ พูดคุยกับอาจารย์สมาธิอ้าวแล้วซังแบ็กไม่กลับมาเหรอ
상백 대사 형을 죄송해요.저 때 문에.
ทั้งหมดเป็นว่าข้าอ๋อซังแบ็กจะอยู่ในนั้น
잠깐 상백의 기가 느껴지 네.
เดี๋ยวข้าสัมผัสได้ถึงพลังของซังแบ็ก เอา ง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> มาแล้ว
상 백, 다친 것은 아니 죠?
ท่านบาดเจ็บไหมมีรอยเลือดบนเสื้อผ้าท่านไหนว่ารอยเลือด
옷에 피 가.
괜찮소, 천파. 당신이 무사해서 다행이 요.
ข้าไม่เป็นไรชอนปา ดีใจที่เห็นเจ้าปลอดภัย ท่านอาจารย์ข้ามาช้าเพราะมัวจัดการกับพวก <laughs> พาทำภาคเป็นหนังพันธมิตร
그래, 고생이 많았네.
ดีมากเดี๋ยวเจ้ามากับข้าทีข้าไม่ได้จะบอกเจ้า ก็ ประมาณนี้สำหรับ MIR4 นะครับคือผมมั่นใจว่าถ้าเล่นบนมือถือเนี่ย ภาพมันอาจจะไม่สวยกับไม่ลื่นเท่านี้นะอันนี้คือแบบเล่นผ่าน emulator บนไม่ใช่ emulator อันนี้โหลดผ่าน Steam เลยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดมาให้นะครับเนี่ยเป็นลิงก์ Steam เลยเสียงดังมากเสียงดังมากเสียงพายุดังมาก อ่ะไหนมาดูระบบอื่นๆกันหน่อยดิตัวละคร นะครับศิลาปีศาจชุดสัตว์ขี่นะครับวิชาระบบที่ยังไม่ได้เปิดมีเยอะเลยอันนี้ก็เป็น skill นะครับก็น่าจะเล่นไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะปลดล็อกให้ กำเพื่อน กำเลยใช่ว่ากำเลยใช่ว่าคามาโอ้เสียงดังมาก อันนี้เหมือนเป็นหุ่นลอง skill ใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมขอลอง อันนี้เป็นระบบอ๋อระบบ PC เสียงดังว่า ถอยก่อน อ่ะโอเคอยู่นี้สวยๆนะครับก็ประมาณนี้ MIR4 นะครับใครที่อยากเล่นนะครับก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้ทั้งบน PC แล้วก็บนมือถือนะครับผมเล่นฟรีนะครับผมก็ส่วนตัวก็คือเป็นเกมทั่วไปอ่ะสำหรับคนที่แบบ คนที่เบื่อเกมนี้ก็อาจจะไม่สนุกกับมันอ่ะนะแต่ว่าใครที่กำลังมองหาเกมใหม่เล่นอยู่ก็ตามนี้ครับเกมใหม่เล่นฟรีครับผม ไม่เสียเงินนะช่วงนี้มีเงินมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะครับผมอ่ะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมแนะนำ MIR4 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ